เลราบอกว่าจะมีง,งานที่ดูเป็นแฟนแบบว่ารอะไรเงี้ยรอน,นี่เงี้ยรอนเท่าที่เล่าได้ไดอ,ไดอันนี้แอบมากระซิบบอกกันก่อนว่าตอนนี้กำลังถ่ายทำโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งอยู่ค่ะที่คาดว่าค่าเราเองอาจจะได้ชมกันสิ้นปีนี้หนังนะคะฟินม,มายังบอกไม่ได้แต่ว่าจะได้เห็นเบลลุปใหม่ๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะแต่เบลก็เ,เล่นมาแบบหลากหลายมาก,มากอันนี้ใหม่ใหม่เลยยังไม่เคยเป็นลุปนี้เลยค่ะดูนี้ อุ้ยบอกไม่ได้ดงงแต่ว่ายังไงให้ใ,หใหรอรุ้แล้วก็เป็นกำลังใจให้โดยเพราะว่าก็ถ่ายทำโหดอยู่ค่ะเราจะบอกอรอยายละเอียตอนไหนเ,เบลคิดว่าก็คงจะเหมือนตอนถ่ายทำเสร็จแล้วถึงจะแบบมาแง้มๆได้ค่ะแต่รอได้ใช่ก็ยังไงฝากรอด้วยนะคะสำหรับผลงานต่อไปของเบล ยังเป็นีร่อมีผลงานอี่างไเรื่องละครละครหรือซีรีส์อะไรที่สำหรับคนที่เป็นรายใหญเอ่อมีคุยคุยไว้ค่ะแต่ว่าคือยังไม่ได้คอนเฟิร์มร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะก็อาจจะมีหนังมีอะไรค่ะที่ที่คุยไปอยู่ค่ะก็ยังก็ยังมีงานที่ต้องทำอย่างร้อยเ่อง์เซ็นต์มีค่ะไม่ได้พักค่ะทำธุรกิจก็ทำด้วยอย่างรีเซอร์นะาะปีนี้มีเยอะไหมก็ก็ยังเยอะอยู่ค่ะ หลานเลยแล้วผ่อนานสไปไปเยี่ยมท้อลับเคะยังไม่ได้ไปเยี่ยมเลยค่ะทำงานทุกวันเดี๋ยวป้าเบลไปแล้วลูกค่ะคือความจริงแล้วคือบ้านอยู่ใกล้กันค่ะก็เลยอาจจะเดี๋ยวตอนกลับบ้านแล้วก็เดี๋ยวน่าจะได้แวะไปค่ะในวันที่เหมือนบ้านตรงกันค่ะเอาอะไรรับผ่อนหลานที่ทองแพงมากเดียวเดียวอะไรใหม่ๆเพราะว่าหลายๆคนเปย์กันอยู่เลย ก็เขามไม่ได้คาดหวังอะไรจากเราใช่คิดว่าไปให้กำลังใจแล้วก็ไปดูหน้าหลานชื่อผพรักแบบเป็นชื่อชื่อรักเหมือนละครเรื่องหนึ่งที่เบลเคยเลน่นเขียนคนละแบบกันแตว่ว่าชื่อน่ารักมากเลยแต่มันเหมือนเหมือนสื่อแบบคุณพ่อคุณแม่ได้เจอรู้แบบได้ผมรักรก,กับโดนลลารอกนะก็กลัวหลานน่ารักอะดูจ้ำมามากเลยค่ะมีโอกาสได้พูดคุยกับเจ คือคุยก่อนหน้าค่ะก็ถามว่าเออเมื่อไหร่เพราะว่าจะดูคิวตัวเองด้วยไงคะแต่ปรากฏแบบนั้นไม่ได้เลยอ่ะใช่ก็เลยยังไม่ได้แวนเข้าไปเจอเลยค่ะแต่ก็เออแบบเหมือนให้กำลังใจแล้วก็รู้ว่าตอนนี้เขาต้องยุ่งมากอ่ะค่ะในการดูแลก็เลยยังไม่ได้ปล่อยปล่อยคุณพ่อคุณแม่เขาฟรีฟรีแบบดูแลลูกไปก่อนคนะือเห็นหน้าหลานเขาที่ผ่าน่วนเดียวนารค่ะแบบขาวๆหน้าเหมือนคุณแม่ไหม ไม่เหมือนนหตอนนี้ยังตอบไม่ได้เพราะว่าเด็กเขาเปลี่ยนหน้าทุกวันได้เห็นโมเมนต์เขาเรียนเขาเรียนมุกมเห็นแบบเห็นแบบในไอจค่ะเป็นลูกที่เขาดูลำมูลนะเอเขาดูเหมือนแบบเออได้อ่ะมากเขาได้เลยค่ะแล้วคุเดลจะต้องมีสักเป็นป้าหรือคืออะไรคะ แล้วเราจะสอนหลานให้เรียกว่าพี่ใช่เข้าใจปะคะเหมือนคนที่อยู่ในวงการอย่างเงี้ยเนาะเขาก็จะมีเหมือนแบบฉายาที่จะอยู่ตลอดไปพี่เบิร์ดอย่างเงี้ยเราก็เลยตอนเนี้ยคือสอนหลานทุกคนว่าให้เรียกว่าพี่เบลเบลทุกวันท<ๆ>ุกว<ๆ>ันนี้ก็ยังเป็นพี่เบลอยู่ใช่ค่ะกับลูกเพื่อนอย่างเงี้ยก็เรียกพี่ตลอดไปใช่บางทีงงไงบางบางคนก็อะไรอ่ะพ่อแม่เขา โตกว่าเราเด็กกว่าเราอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ป้าบ้างนะบางเด็กพีให้หมดล <L ug> เลยลูกปลุกฟังไเลยใช่ค<า>่ะเพราะเขาเห็นเราในทีวีอย่างเงี้ยตอดเรยเด็กอย่างเงค่ะกลแต่งงานกันเร็วของเดียวเนาแปลงเป็นที่ปแล้วอ่ะผลงไนมเต็น์มิสของเรา,เรามาหลันแปลงเป็นดีไม่ไ่แล้ได้เห็นกระแสฟิดแบบไม่ค่อยเศร้าฟิดแบบด้วยแต่ว่าก็ได้ยินก็เออที่จริงเคยพูดไปแล้วว่าก็ มันตามยุคสมัยเนาะ<ม>เออก็จะรอดูว่าจะเป็นยังไงคะ่ะน่าจะก็น่าจะเป็นอะไรที่คนน่าจะให้การตอบรับอะแต่หลายคนเสียดายภาพจำภาพจำของเขาเนี่ยก็มีเบลมีที่โฟ้์ไปแล้ว<ม>แล้วก็มาทำ D D L บแตรรับที่ได้ว่าเออมันมันฉีกไปมันมันไปทำลายมาโนเขาอะอ๋อเอิ่มแต่ว่ามันก็ไปได้หลายทางอะ เนาะสำหรับเออนิยายเดี๋ยวนี้อย่างเงี้ยค่ะก็ก็มันก็มีการดัดแปลงมันก็ตามเขาเรียกว่าตามสมัยนิยมแหละเออส่วนตเบียร์มีความรู้สึกยังไงครับในฐานะที่เราเราเป็นคนสร้างสำหรับ,สำ,รบสำหรับตัวเบลส่วนตัวก็รู้สึกว่าความจริงระบุเพม,มันสิบปีแล้วถ้าเทียบกับตั้งแต่ตอนที่ถ่ายทำสิบปีแล้วนะซึ่งก็เออแต่ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ายังไม่นานขนาดนั้นแบบนานพอแล้วหรอจะมาร e m a k e อะไรอย่างเงี้ยค่ะพแต่ว่าพอถ้าดูทำลายก็เออมันก,มนก็มันก็ได้อ่ะสำหรับเขาเรียกว่าคนยังจดจดจำได้คนยังรู้จักอยู่อย่างเงี้ยเนาะค่ะเพราะว่าก็อาจจะต่อย,ยอดแฟนตับได้นะ อย่างพี่ใหม่เขาก็กดดันมากเหมือนกันเชื่อค่ะเชื่อว่ากดดันยังไงยังไงแล้วอะไรที่เป็นภาคแรกแล้วคนให้การตอบรับขนาดนนอะยังไงอะไรที่ต่อมาหลังจากนั้นะกดดันหมดตั้งแต่หนังบุพเพสอนคมลิขิตทุกคนกดดันหมดค่ะรวมถึงครั้งนี้ที่จะมีการ r e เมคด้วยเราเชื่อว่ายิ่งจากกดดันมากแบบอันไหนๆเลย้วยสารแ้วก็ยังไงให้กําลังใจนะคะดูย่เดียวรู้สึกเจยดายไหมคือครั้งที่หนึเสียดายไหม ไม่นะมันก็เราก็ทําตรงนั้นแบบดีที่สุดแล้วอ,ะอ่ะแล้วมันก็มันไม่ใช่ว่าภาพมันถูกล้างความจริงม,มันยังมีอยู่ก็ไปดูรีรันได้อย่างเงี้ยเดี๋ยวอยากบอกอะไรน้องไหมน้องน้องที่แบบรับรรับหมดรับหทดในแบบเวอร์ชั่นอ๋อก็ทําเต็มที่นะคะก็เออเขาเรียกว่ามันะคะาแรคเตอร์เนาะคาแรคเตอร์ใครคาแรคเตอร์มันแหละสเสน่ห์ใครเสน่ห์มันคือว่าก็ทำเต็มที่ในในบทบาทที่ได้รับแล้วก็ขอให้โปรเจกต์ออกมามี เออได้รับความนิยมเหมือนกันค่ะตัว่กใลังใจ่กับผูนรบ้าคะเหตเาะองใ่อ่ใช่ค่ะคือที่จริงเราได้ทราบก่อนข่าวก่อนข่าวออกมาเพราะว่าเหมือนก็ได้คุยกันว่าคุยทำลายอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็จะนัดกันกันกนกบลุมม่มคนนลิขิตว่าจะไปเยี่ยมอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้ทราบข่าวก่อนก็ยกพูดแบบไม่ออก เราพูดไม่ออกเลยเพราะว่าเราเราอยู่ยกับพี่นุ่นมาตั้งนานมากเราก็เห็นความพยายามของเขาะค่ะเห็นความทุ่มเทของเขาแล้วก็ที่ผ่านมาเขาก็เขาก็พยายามมาอย่างมากจนเหมือนมันเหมือน,น,นเราดีใจไปแล้วอ่ะแต่มันกลายเป็นดีใจเกินอยากจะบอกตามตรงว่าคนที่เสียใจที่สุดก็ต้องเป็นพี่นุ่นกับพี่หลุยส์ถูกไหมคะคือ แม้ว่าใครที่จะมีความคิดเห็นยังไงก็ตามหรือว่าเอ้ยมันอาจจะไม่เกิดเหตุการณ์นี้ก็ได้แต่มันไม่มีทางรูอ้อะค่ะมันไม่มีใครรู้ว่าคือถ้าเขารู้ก่อนอะมันไม่มีทางจะเกิดขึ้นอยู่แล้วฉะนั้นก็คืออยากให้ทุกคนร่วมกันให้กําลังใจมือมุ่งรู้มากก,กบบว่าครับว่าตนไหนทายคาต่ยคอนทีหายค่าตอนทรับว่าตอนที่หายคบว่าตอนที่หายครับว่อนทีบว่อนที่หายครวอนที่หาครับวหครับวนึี่หาย่เตอี่ยว่นทว้าตหายครังใจ ตอนนั้นเบลอะทำงานกับพี่หลุยส์ค่ะเป็นเออละครเรื่องหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พี่หลุยส์ก็ยังต้องมางานอีเวนต์แต่ก็แบบเออเราก็ได้แต่ให้กำลังใจอ่ะใช่ก็ซัพพอร์ตแต่ว่าเบลพูดเลยว่าพี่นุ่นเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมากๆคือเขาเขาอยู่ในปัจจุบันมากขนาดแบบเราเราที่เรารู้สึกแบบโอ้โหเราแค่ผููยัง,งผนลุกเลยอะ แต่ว่าพี่นุ่นคือเออมันมันผ่านไปแล้วแล้วก็ชีวิตมันต้องเดินไปข้างหน้าเขาก็ looking forward ที่จะเดินไปข้างหน้าแต่ว่าเออมันขอขอเวลาเขาหน่อยนะเสียน้ำตาตั้งแต่ทราบแล้วค่ะมีค่ะก็เดี๋ยวจะนัดกันแต่ว่าอาจจะรอรอระยะเวลาแป๊บนึงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็น่าจะไป ไปรวมตัวกันให้กำลังใจค่ะคุณเปลก็ทราบข่าวรองต่อพวกพี่เลยใ่ไเราได้รทราบก่อนทราบต่อใช่ค่ะแต่ว่าคือเหมือนเหมือนจังหวะนั้นเขาเรียกว่าทางทางที่นู่นเขายังไม่พร้อมให้ให้คนทราบอย่างเงี้ยแบบเออสภาพจิตใจอย่างเงี้ยด้วยคือได้ได้คอที่นู่นได้ข้อที่นู่นค่ะเราไปย้อนดูที่พี่นู่นสัมภาษณ์ข่าวที่แล้แล้วแบบ ที่นุ่นทําได้ยังไงอ่ะคือเขามีสติมากมากแบบแล้วก็บบรู้สึกเห็นใจพี่หลุยด้วยที่ณโมเมนต์ที่เขาไม่รู้ว่าเขาจะสูญเสียมากน้อยแค่ไหนเงีย้ยเขาเขาต้องแบบรู้สึกเหมือนถูกกระชากหัวใจอ่ะมันแบบคนที่รักพลีรื้ออย่างนี้พี่นุ่นเก่งมากขคาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเวันนี้ทันนี่เจอมีแฟนไปไหนคเดไปฮ่องกง